ผลไม้ไทย พูดถึงทีไร กลิ่นก็ลอยอบอวล หลายคนชอบก็บอกว่าหอมหวน ใครไม่ชอบก็ว่ากลิ่นชวนเวียนหัว คงเดากันไม่ยากใช่ไหมครับ ว่าราชาผลไม้ที่ว่านี้คืออะไร ในช่วงต้นฤดูของทุเรียน ผลผลิตจะยังมีปริมาณน้อย แต่เมื่อผู้บริโภคเตรียมรอที่จะได้ลิ้มชิมรสสัมผัสอันหวานมันของทุเรียนอย่างเต็มที่ จึงทำให้ราคาของทุเรียนในระยะแรกพุ่งสูง และเกิดช่องว่างให้กลุ่มพ่อค้าบางรายฉวยโอกาสนำผลทุเรียนอ่อนมาจำหน่าย ด้วยความเป็นห่วงผู้บริโภค กรมวิชาการเกษตรจึงขอแนะนำวิธีสังเกตลักษณะภายนอกของผลทุเรียนแก่พร้อมรับประทาน โดยสังเกตได้ง่ายๆ ใน 5 จุด คือ บริเวณปากปลิงควรมีลักษณะบวมโต เห็นรอยต่อชัดเจน ต่อมาคือก้านผลจะแข็งมีสีเข้ม เมื่อสัมผัสแล้วให้ความรู้สึกสากมือ ส่วนของหนามสังเกตได้จากปลายหนามแห้ง มีสีน้ำตาลเข้ม เปราะและหักง่าย ลักษณะร่องหนามจะมีระยะร่องห่าง เมื่อบีบหนามเข้าหากันจะรู้สึกว่ามีสปริง และจุดที่สังเกตง่ายที่สุดคือพู จะสังเกตเห็นรอยแยกบนพูได้ชัดเจน เมื่อรู้วิธีสังเกตผลทุเรียนแก่ง่ายๆ แล้ว รับรองว่าต่อไปทุกท่านจะได้ฟินกับรสสัมผัสหวานหอมมัน ของราชาผลไม้ไทยอันเลื่องชื่อชนิดนี้แน่นอน หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัย ต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 025790151 ถึง 8 หรือติดตามข้อมูลข่าวสารจากเว็บไซต์ของกรมวิชาการเกษตร www.doa.go.th ได้เสมอนะครับ